ฮัลโหลเป็นไงกันบ้างครับ ผมชื่อฟีฟ่านะครับ แล้วคุณกำลังดู FaRaDise หนึ่งในประวัติศาสตร์สำคัญของโลกใบนี้ ที่ทุกคนแทบจะต้องรู้จักเลยก็คือซามูไรและถึงแม้ว่าผมและช่องของเราจะไม่ได้ทำเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เนี่ย เรายังทำเรื่องของทรงผม และผมก็เชื่อว่าทุกคนต้องสงสัยว่าเฮ้ยทำไมซามูไรแทบจะทุกคนเนี่ยถึงต้องหัวล้านแบบนี้ คือมันเป็นเพราะอะไร เพราะเขาเครียด เพราะเขากดดัน หรือมันเป็นทางเลือก วันนี้เราจะมาหาคำตอบไปด้วยกัน ว่าทำไมซามูไรถึงหัวล้าน ก่อนที่ไปดูกันถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ชอบเรื่องของทรงผมเรื่องของการดูแลตัวเองเนี่ยและยังไม่ได้กดปุ่ม subscribe เนี่ยก็อย่าลืมนะครับเลื่อนไปกดปุ่ม subscribe ช่องของผมหน่อยแล้วกันนะครับพร้อมทั้งอย่าลืมกดรูประฆังที่อยู่ข้างๆกันด้วยเพราะอะไรที่ผมลงคลิปใหม่ๆเนี่ยคุณจะได้ไม่พลาดโอเคก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักทรงผมทรงนี้กันก่อนดีกว่าทรงผมทรงนี้เนี่ยมันมีชื่อว่าชนมาเกะและสำหรับใครที่พูดภาษาญี่ปุ่นได้หรือเป็นเด็กเอกญี่ปุ่นเนี่ยแล้วรู้สึกขัดจิตวิธีที่ผมพูดคำศัพท์เมื่อกี้ออกไปเนี่ยก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่ติดตามผมมาเนี่ยก็คงจะรู้ว่าการพูดชื่อหรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่มันเป็นภาษาอื่นเนี่ยคือแบบแค่ภาษาไทยบางทีผมยังพูดไม่ชัดเลยด้วยซ้ำก็ ลืมมันไปเอาเป็นว่าผมขอเรียกว่าชนมาเกะผมเชื่อว่าต้องมีคนมาคอมเมนต์ว่าเฮ้ยมันอ่านว่าชนิมาเกะชโนมาเกะอะไรก็แล้วแต่ผมขอเรียกว่าชนมาเกะแล้วกันคือย้อนกลับไปในยุคสมัยเฮอันในช่วงนั้นเหล่าขุนนางเนี่ยจะใส่หมวกพิเศษชนิดที่คล้ายกับมงกุฎและเปรียบเสมือนกับมงกุฎซึ่งหมวกเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของชุดทางการของเขาก็เลยทำให้เหล่าขุนนางเนี่ยต้องตัดผมทรงที่มันคล้ายๆแบบนี้จากนั้นซามูไรเนี่ยก็ค่อยๆคิดค้นทรงผมที่มันคล้ายๆกันขึ้นมาแต่เหตุผลที่ซามูไรคิดค้นทรงผมทรงนี้ขึ้นมาเนี่ยมันแตกต่างกันออกไปและมันเป็นหนักไปทางการใช้งานซะมากกว่าเพราะพวกเขาเนี่ยเลือกที่จะโกนผมเพื่อให้ซามูไรเนี่ยใช้บริเวณตรงนั้นยึดกับหมวกซามูไรหมวกนั้นมีชื่อว่าคาบุโตะนอกเรื่องนิดหนึ่งตอนแรกที่ผมหาข้อมูลเนี่ย ผมอ่านเป็นอะไรรู้ไหม คุโรบุตะคือแบบ หมวกที่มันไม่เกี่ยวอะไรกับหมวกคุโรบุตะเพื่อให้หมวกเนี่ยยึดได้ดีเวลาที่จะต้องต่อสู้หรือว่าต้องออกไปรบกับใครนอกจากนี้การเลือกที่โกนผมบริเวณตรงนั้นออกเนี่ยยังช่วยบรรเทาความร้อนและคันเวลาที่จะต้องสวมใส่หมวกนั้นอีกด้วยและถ้าเกิดว่าคุณต้องไปออกรบแล้วมันคันคือคุณลองคิดดูจังหวะเข้าด้ายเข้าเข็มกำลังฟัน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 ปุ๊บเอ้ยเชี่ยกูคันและแบบสมาธิเสียไปแล้วโดนคู่ต่อสู้แบบเพื่อดังนั้นการที่คุณโกนผมตรงนั้นเนี่ยมันก็ช่วยให้หัวของคุณเย็นอีกด้วยหัวเย็นในที่นี้เนี่ยมันมีทั้งความหมายโดยตรงก็คือทำให้หัวของคุณเนี่ยรู้สึกเย็นจริงๆแล้วก็ความหมายแฝงที่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยสบายไม่ต้องเครียดรู้สึกผ่อนคลายเวลาที่จะต้องออกรบและสำหรับใครที่กำลังสงสัยว่าเฮ้ยเอาพี่แล้วไอ้จุกๆที่ผมด้านหลังของเขาเนี่ยมันมีไว้ทำอะไรล่ะผมก็มีคำตอบให้กับคุณ ง่ายๆเลยไอ้จุกที่เขาเหลือไว้เนี่ยเพื่อเป็นเหมือนกับหมอนรองระหว่างหมวกของเขากับหัวของเขานั่นเอง คือเวลาที่ขยับเนี่ยมันจะได้ไม่กระทบกระเทือน มันทำให้หมวกนั้นเนี่ยสวมใส่แล้วมันกระชับมากขึ้น สบายมากขึ้นนั่นเอง นั่นคือผลหลักๆ ทีนี้เรามาดูเรื่องของวัฒนธรรมทรงผมกันบ้าง เพราะเช่นเดียวกับทุกๆวัฒนธรรมมันมีขั้นมันมีระดับและแม้แต่ซามูไรทรงผมมันก็สื่อถึงระดับของคุณสื่อถึงวัฒนธรรมของคุณเช่นเดียวกันในสมัยเอโดะทรงผมชนมาเกะจึงกลายเป็นสัญลักษณ์แสดงถึงสถานะทางสังคมคือถ้าเกิดว่าคุณเป็นซามูไรแล้วได้ตัดผมทรงนี้เนี่ยคุณคือสัญลักษณ์แห่งความพร้อมความกล้าที่จะต่อสู้แม้ว่าตัวเองจะบาดเจ็บอย่างซามูไรผู้กล้าหาญและแม้ว่าสมัยเอโดะจะเป็นช่วงที่สงบสุขไม่ค่อยมีการสู้รบกันประมาณ200ปีหลังจากที่ก่อนหน้านี้สมัยก่อนเนี่ยมีการต่อสู้ตลอดเวลาวัฒนธรรมทรงผมทรงนี้และความหมายของทรงผมทรงนี้เนี่ยก็ยังมีต่อไปเรื่อยๆแม้ว่ามันจะไม่มีการสู้รบการที่คุณตัดผมทรงนี้ในยุคสมัยนั้นเนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าเฮ้ยคุณเนี่ยเป็นคนที่มีระดับมีคลาสและเป็นที่เรียบร้อยมากๆซึ่งความหมายตรงนี้เนี่ยมันก็ซึมซับเข้าไปในสามัญชนคนธรรมดาเพราะสามัญชนเนี่ยก็เริ่มที่จะตัดตามเพื่อยกย่องเพื่อให้เกียรติกับซามูไรยุคก่อนหน้านี้แม้ว่าเขาไม่สามารถที่จะตัดเลียนแบบได้ 100% หรือไม่สามารถที่จะตัดได้เหมือนกับซามูไร 100% แต่ก็เช่นเดียวกับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างบนโลกใบนี้มันมีวันสิ้นสุดแม้กระทั่งทรงผมก็ตามวัฒนธรรมทรงผมนี้เนี่ยโดนกฎหมายในญี่ปุ่นในปี 1871 เนี่ยสั่งห้ามแล้วก็แบนมันไปเลยเนื่องจากประเทศญี่ปุ่นเนี่ยต้องการที่จะแสดงให้มันเป็นเหมือนกับสัญลักษณ์ถึงจุดจบจุดสิ้นสุดของสมัยเอโดะและก็ซามูไรเช่นเดียวกันทำให้ในสมัยนั้นเนี่ยคนญี่ปุ่นทุกๆคนจะต้องตัดผมสั้นแล้วก็ใส่เสื้อผ้าแบบตะวันตกแต่อย่างไรก็ตามมันก็ไม่ได้สิ้นสุดลงไปแบบหมดจดทันทีเพราะในยุคสมัยนี้เราก็ยังเห็นอยู่และที่เห็นได้ชัดที่สุดแน่นอนนักซูโม่เพราะทรงผมของนักซูโม่เนี่ยก็นับเป็นทรงผมชนมาเกะได้เหมือนกันเพราะเนื่องจากอย่างที่เรารู้กันซูโม่เนี่ยนับเป็นกีฬาแห่งชาติของประเทศญี่ปุ่นกันเลยทำให้ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเชื่อว่าการที่นักซูโม่ตัดผมทรงนี้และลงไปแข่งเนี่ยทำให้นักซูโม่เนี่ยมีจิตวิญญาณมีความกล้าหาญมีเกียรติอย่างซามูไรนั่นเองและนั่นก็เป็นทั้งหมดถึงเหตุผลว่าทำไมซามูไรในยุคสมัยนั้นต้องตัดผมทรงแบบนี้กันด้วย แล้วอย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่าคุณชอบคลิปนี้หรือดูแล้วเป็นประโยชน์หรือชอบเนี่ยก็ช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับและอยากให้ผมเจาะลึกประวัติศาสตร์ของทรงผมทรงไหนอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกผมข้างล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนเป็นวันที่ดี Bye.